ดีครับผมบังดลดลมนัสกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินฮะตอนนี้อยู่บ้านเพื่อชาติฮะ เรามันคนคอกาแฟฮะ อยู่บ้านก็อยากจะกินกาแฟก็จริงๆเราก็มีก็กาแฟ เน็ตกาแฟก็มีแหละแต่ว่าเรามันชอบกินกาแฟสดพอดีมันนึกได้นะนี่ เอสเปรสโซ่นะ มาจากอิตาลีกาแฟนี่เพื่อนเอามาให้มาจากอิตาลีเป็นกาแฟที่บดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ถ้าเกิดเราไปกินนั้นนะก็ ถ้วยหนึ่งก็ยังถูกๆก็สามสิบ สามสิบห้าบาท เรามาทำกินเองฮะยุคโควิดเรามาทำกาแฟดริปแบบง่ายๆนี่ฮะกาแฟ นี่คือกาแฟที่ บดแล้วนะเนี่ย กาแฟนี่เป็นเป็นเอสเปรสโซ่มาจากอิตาลีนะ เอา นี่นะ มันหกไปหมดเลยนะเนี่ย แล้วก็นี่เครื่องดริปนะง่ายๆนะนี่ ซื้อมาง่ายๆร้านสะดวกซื้อเอาไปซื้อเนี่ยเวลาดริปนี่นะฮะ เอาสัก ช้อนชาเต็มๆอย่างนี้นะ นี่นะ นี่นะอันนี้สูตรเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่นะแต่ว่าผมจะกินแบบอเมริกาโน่เพราะว่าไม่ชอบเข้มข้นมากนะนี่นะง่ายๆนี่ น้ำเราต้มใส่กานะ นี่นะก็สำคัญอยู่ที่เวลาดริปนี่นะดริปแบบง่ายๆต้องแบบเบาๆอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ยดริปเบาๆแล้วก็หมุนฮะ เมาหมุนฮะเบาๆหมุน เนี่ย หมุนอยู่เรื่อยๆอย่างนี้นะ นี่เป็นกาแฟสดเอสเปรสโซ่นะเนี่ยจากอิตาลี นี่นะ หมุนเบาๆน้ำต้มๆให้ร้อนนะ นี่ นี่มันหยดติงๆๆมาแล้วเนี่ยนี่นะเห็นไหม นี่ก็ เนี่ยถ้าถ้าติดเราจะกินแบบเอสเปรสโซ่ขนาดนี้ก็พอนะ นี่ก็พอแล้วแต่ว่าถ้าเป็นอเมริกาโน่เนี่ยต้องเติมน้ำอีกประมาณ ถ้าจะพูดภาษากาแฟก็ได้สองช็อต ก็เอาไงเอาเพิ่มมาอีกสองเท่านะ นี่นะ เนี่ยดริปแบบง่ายๆนี่ถ้าเกิดแบบเสียดายหน่อยแต่ระวังตะกอนจะตกหักนี่ก็ไปแช่หน่อยก็ได้นะอะไรแช่น้ำหน่อยนึงเนี่ยเนี่ย ก็ยกมานี่นะ ง่ายๆนะ เราก็ได้กาแฟดริปกาแฟสดที่เราทำเองนะแต่ผมไม่โชว์นะผมไม่โชว์ให้ดื่มนะเพราะมันยังร้อนปากมันจะพองก็เพียงแต่บอกว่านี่นะ เรามีกาแฟทุกวันนี้กาแฟสดนั้นที่บดเรียบร้อยแล้วมันจะมีขายโดยทั่วไป ถ้ากินเราอยากจะกินกาแฟสดเราซื้อเครื่องดริปง่ายๆอย่างนี้นะ หรือว่าเราจะซื้อแบบโบราณที่เป็นถุงยานเนี่ยที่เขากาแฟ โบราณก็ได้นะแต่นี่เราบอกว่าแบบนี้ง่ายๆดีแล้วก็ได้กินกาแฟสดนี่นะ นี่อเมริกาโน่นะ เป็นกาแฟสดจากอิตาลีซะทีเดียวแล้วเนี่ย หอมฮะหอมเลย ก็อยู่บ้าน ถ้ามีอยากจะกินกาแฟสดก็ไปซื้อมาเพราะเขามีขายโดยทั่วไปแล้วก็มาดริปทำแบบนี้กินเองครับ